สวัสดีครับผม SC สนามนะครับผมพบกับรายการบางแคอินไซต์นะครับเรื่องง่ายๆที่หลายคนยังไม่รู้นะครับผมสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 2/65 นะครับผมก็บางแคอินไซต์นะครับก็จะ เป็นรายการที่ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับทริคการใช้งานของตัวรถนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับที่ลูกค้าหลายท่านยังไม่รู้และหลายท่านก็คงรู้แล้วนะครับผมก็ สำหรับปีนี้ผมจะนำเสนอคลิปการใช้งานต่างๆที่เคยลงไปแล้วนะครับแล้วก็ที่ยังไม่ได้ลงนะครับที่ ลูกค้าสอบถามเข้ามาบ้างนะครับผมก็สำหรับ EP นี้ผมจะนำเสนอนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าเคยสอบถามเข้ามาจริงๆนะครับผมถ้าลูกค้าบางท่านไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆนะครับก็เราก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานนะครับผมสำหรับ EP นี้ เป็นการแก้ไขปัญหานะครับกรณี พวงมาลัยล็อกนะครับอันนี้ลูกค้าสอบถามเข้ามาจริงๆนะครับผมก็เดี๋ยวลองมาดูคลิปนี้นะครับว่าเราจะมีวิธีการจัดการยังไงนะครับผมเดี๋ยว มาดูกันนะครับ ครับผมก็ สวัสดีครับอันนี้เป็นSC ชัดนะครับผมก็วันนี้จะมาสาธิตให้ดูนะครับผม เดี๋ยวเราทำให้ พวงมาลัยล็อกก่อนพี่ชัดครับ
บางทีลูกค้าดึงกุญแจออกเนาะแล้วก็มือจะไปโดนปึ๊บ
ใช่ครับ ปึ๊บล็อกเลยครับกระตุก
ล็อกเลยนะครับ
กรณีนี้ล็อกแล้วนะครับผมพวงมาลัยได้ล็อกแล้วนะครับก็ลูกค้า สอบถามเข้ามามันทำยังไงครับเวลาอธิบายลูกค้าทางโทรศัพท์ก็อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับผมก็เลยลองมาทำคลิปวิธีการที่จะคลายพวงมาลัยล็อกเดี๋ยวพี่ชัดทำครับช้าๆเลยพี่
เสียบกุญแจเข้าไปนะครับแล้วบิด
ครับผม
แล้วก็กระชากพวงมาลัยนิดเดียวกระตุกนิดเดียวหลุดแล้วครับ
บิด ครับผมเรียบร้อยนะครับพวงมาลัยขยับได้เดี๋ยวพี่ชัดขยับให้ดูนิดนึงครับ
ครับผม สมมุติล็อกนะครับเราก็เสียบกุญแจเข้าไปนะครับแล้วก็บิด
ล็อกนะครับ กระตุกครับ
นิดเดียวบิดกุญแจเหมือนสตาร์ทนะครับ
บิดกุญแจ นะครับ
ก็จะหลุดแล้ว
บิดกุญแจพร้อมกับโยกพวงมาลัยนะครับแค่นี้พวงมาลัยก็จะคลายล็อกแล้วนะครับผมก็เป็นที่การใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ลูกค้าหลายท่านยังไม่รู้อันนี้มีลูกค้าสอบถามกันเข้ามาจริงสำหรับ EP หน้าเรามีอะไรจะมานำเสนอเดี๋ยวรอติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องสวัสดีและขอบคุณครับ